มันก็มีถุงละ3 ขีดเดี๋ยวจะเอาข้างหน้าใส่เข้าให้ ถุงนึงมี3 ขีดค่ะ
ครับ
อันนี้ใส่เข้าไปด้วยมันก็พอดี เอาชาไปด้วยไหม
ออกมามันจะได้เมาเพิ่นออกมาข้างนอก
หึ
ชา เอาชาไปด้วยไหม
ชา
ค่ะ แล้วคิดราคาพิเศษให้เลย ถ้าเราขายเป็นถุงแล้วก็ได้600ใช่ไหม แต่อันนี้คิดเป็นโลให้คิดเป็นโลให้
เอาไปกินเองเหรอครับ เนี่ยเอาไปกินเองไปฝาก
ลูกไหน ของฝาก
อ๋อ
ของฝากจากแม่สลอง
ใช่ คุยกับเพื่อนอยู่เหรอ
ปลูกเกิด ไปหากันก่อนเลย
เอาอะไรเพิ่มไหม เอาอะไรเพิ่มไหมคะน้องคะ
ไอ้ทานตะวันนี่มันปลูกเกิดไหมปลูกยัง
อันนี้คือดิบ
ดิ
กินได้ไปปลูกได้
ขายไง
กระป๋องละ30ค่ะ
กระป๋องละ30
เออ กินสิจิบกินสิไม่ต้องเกรงใจหยิบกินเลย
มันดิบมันกินได้เหรอคะ
มันขึ้นไหมนะมันจะขึ้นไหมถ้าปลูกอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น เมื่อก่อน
รับประกัน
ปลูกไถเลยผุนนาไถเลยบ้านหน่อยทานตะวัน
รับประกัน 100%
อันเนี้ยเมื่อก่อนเคยปลูก เคยปลูกโชว์เหมือนกันแต่เด็กนักเรียนชอบมาถอนเล่น ก็
อ๋อดิบแม่
ดีกินได้กรอบ
ตัวมันจะบ่แม่นแบบ
แต่กินดิบมันแหนะ
ๆเออ
ที่ว่ากินก็คือกินดิบ
นี่เลยถั่วนี่นี่เขาถั่วแล้ว
มันจะไปปลูกที่ท้องวะเนี่ย
ปลูกได้จ้ะมันจะคนๆหนูไปคนๆดินหน่อยแล้วก็รดน้ำหน่อยก็เอานี่หยอดเข้าไปเลย
แบบว่า
800เนาะ
มีเงินทองด้วยลูก
830มี30ให้หนูไหม
ไม่30ป่ะสุดเลยพอ
มีค่ะ
นี่ปีเห็นบ่
ห นูทอนป้า200นะคะ
สองอัน
2 โลป่ะล่ะ
ขอบคุณค่ะเจ้ากุหลานค่ะนี่4 ถุงร้อยค่ะ
มา
นี่ยังก็เจียวกุหลาน
เจียวกูไร
เนี่ย
เอาไปไหมเอาผลไม้ไปไหม อันนี้4 ถุงร้อยค่ะน้องค่ะ
เขาต้องเอาไป
เจียวกุหลาน
อันนี้ดีนะลดความดันลดเบาหวานลดไขมันในเส้นเลือด
อ๋อ อ๋อ
สรรพคุณตามข้างหลังเนี่ยค่ะ อันนี้มีประโยชน์จริงนะเพราะเด็กครูในเนี้ยเขาเอาไปฝากผู้ใหญ่ทางบ้าน แล้วผู้ใหญ่เขามาซื้อประจำเลย
เขาไปทำยังไงกินต้ม
ไปชงกินค่ะ
ชง
เป็นอย่างกับปัญญาอย่างแบบใดก็
เจียวกูหลาน
สรรพคุณ
ค่ะ
สรรพคุณ
สรรพคุณ
อ่า อ่านดูได้ค่ะ
สรรพคุณลดความดันโลหิต
อ่า
ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือดละลายไขมัน ชะลอความแก่มักมองเดียวละ <laughs> ยืดอายุของเซลล์ ทรงคือสา
มันคืออย่างเดียวกัน
ฮะ
อันเดียวกัน มันก็คือเดียวกัน
เจียวกูหลานคือเดียวกันแต่ว่าอันนี้
เอาไปไหมคะ
มันทำไมไม่เหมือนกันนั่นนะ
อันนี้เป็นก้านอันนี้จะออกขมอันนี้จะออกหวาน
อ๋ออันนี้ก้านอันนี้
อันนี้จะขายดีกว่า
อะไรเป็นอะไรกันมัน
อันนี้เป็นใบมันค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นใบอันนี้เป็นก้าน
ค่ะ ค่ะ
ชง ถุงเท่าไหร่นะ
ค่ะ 4 ถุง 100ค่ะ
4 ถุง 100
ค่ะ เอาไปลองดูไหม
ชงกินยามมื้อเช้า
เอาอย่างละถุงก็ได้หรือว่าเอาอย่างละ2 ถุงก็ดี
ใส่
อย่างละสองถุงอย่างละสองถุงก็100
ใช่ค่ะ
อย่างละสองที
อันนี้ให้กับคนทำไร่ทำสวนกินอ่ะเดี๋ยวสิ คนทำเกษตร เขามาซื้อเป็นประจำเลยอันขมๆนี่นะเขาบอกว่าดีมากเลย
คนขี้ค้านกินไม่ได้ใช่ไหม
เรา เราจะต้มใส่กับ
อะไรนะคนขี้เกียจ
คนขี้เกียจขี้ค้าน
เราจะต้มใส่กับเห็ดหลินจือได้ไหม
มันก็ใช่มั้ง
ต้มใส่กับ
ได้ค่ะได้ค่ะถ้าชอบขมนะ
จ้ะ
เออ
ต้มใส่
ใส่กับเห็ดลิ้นจือ
ได้ค่ะ ก็ใส่แค่หยุบหนึ่งก็ได้
จ้ะ
ฮะ
ชอบต้มน้ำชงกาแฟ
อ๋อคน อย่างงั้นดี4 ถุงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีไหมครับ นั่นไม่ยังขนมจิ ขนมที่เฮ็ดเอาปอยแปะ เป็นอย่างเราเห็นอย่าง
เอาของมาขาย
ดูก่อนได้นะคะ ชิมสวยชิมบวยได้ค่ะ ดูก่อนได้นะคะบวยไหม่จ้าเราชิมดูได้ค่ะโล 150 บาทนะคะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันให้
มาด้วยกันก็ชิมได้ใช่ไหม
กวนหนีกรอบก็เลยให้ชิม
วอลนัทหน้าตาเป็นยังไงวอลนัท
ชิมได้ค่ะ
อ๋อนู่นอ๋อเอออันนี้อร่อยนะ ขายยังไงอ่ะขายยังไง
อันที่แกะแล้วโล1,300ค่ะ
ชิมมึงบวย ชิมก่อน
1,300ถ้ายังไม่แกะโล380
โลนึง150เอาอีก
150ค่ะ
อีกโลหนึ่งก็
ได้เยอะด้วย สนใจไหมคะลูกเกดดำก็อร่อยนะคะ อโรเรียค่ะลูกเกดดำค่ะ ลูกเกดดำอโรเรียนะคะ บอกอัลมอนด์ไม่สนใจหรอคะ ทำไม่เอาที่ต่อเดี๋ยวยังต่อ
บวย
อะไรคะ
ถ้าบไหวก็ปวดหัว กินกาแฟ
นี่แก้ว
เดี๋ยวกินรถด่วนมาเลย
อยากกินก็เป็นได้วะ
ไปเลยนะคะน้ำ
อยากกินรถด่วน ขายยังไงคะรถด่วน
อันนี้ขีดละ200ค่ะ
ขีดละ200ค่ะ อันนี้
รถด่วนขีดละ200
ให้เป็น2,000เลยลูก
โลละ2,000
บอกกินแล้ว
บ่กินแล้ว
เฮ้ยมันชิมได้เนี่ยเขาให้
ชิมดิชิมดินะมาชิมมึงดิ
มันอบแล้วลูกมันตัวมันก็เลย
ชิมที่รถด่วนนะ รถด่วนดอยแม่สลอง ขีดละ200โลละ2,000อันนี้ไม่อย่างนะ เห็ดอะไร
อย่าไปใกล้กันเลย
เที่ยวตลาดดอยแม่สลอง ผู้ใดสีมามาคือมีสอหอ อันนี้ลูกอะไร
ลูกมันลอยค่ะ
หึ
มันลอย
มันลอย มันลอย
โลเท่าไหร่
มันลอย
บ่คุณ
บ่หูบ่หูเรื่อง
มันฝาดอ่ะ
หึ
นี่ทั่ว
บัวเป็กอะ
แต่ท้ายอันนี้ทั่วดำทั่วขาว แต่ท้ายอันนี้ทั่วดำทั่วขาว
อืม
ตาอันนี้ทั่วดำทั่วขาวหัว
มันลอย
อะไร
หัวทั่วอย่าง
ตัวดำ
ทั่วขาว
ตัวขาวเด้อ
หน่วยอย่าง
มันลอย
ก็จะได้ใหญ่
มันเปรี้ยวหน่อยๆแต่มันไม่หวานอ่ะ
มันลอย สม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 น้อยๆ
ขายจะได้แต่นี่ก็ได้ตัวนี้
สม เอาไปลองกินมึงก็ได้
เอาถูกเอาถาด
ขายยังไงเนี่ย
ขายยังไงนี่
20 บาทค่ะ
เอา
นี่ถ้วยละ20 บาท เปรี้ยวๆลองที่ผลไม้ไม่เคยกินเลย
เชอรี่มันคือสีบ่คือของ
ก็จะขอยายไปจะได้ซื้อแบบ
เชอรี่ก็20ค่ะ
ขนม
เอาไหมเชอ
นะ 20 บาท
รี่เอาไหม
นี่วะ
ก็พอดีถือลองขนาดว่าอยาก
เดนิสเชอรี่
นี่ตัวนี้
กินนั่นน่ะ
บ้านผมก็มีอันนี้บ้านผมไม่มี
มันบุกบ้านเรามันไม่ได้จิ้ม
หืม
แล้วก็
แม่นบ่คือกัน
ลูกแบบ เดนิสเชอรี่
คือกันคือกันฮะ อันนี้
รับรองว่าจากบาทเนี่ย
20 บาทค่ะพี่
เปล่าไอ้ลูกอะไรนะ
เชอรี่เชอรี่
เชอรี่
จ้ะ
บ้านเขาเอื้อนนี่อย่างวะ
มันบอกมี
นะ
อันนี้ชิมได้ไหมคะได้ค่ะ
บ่แม่นต้นต้นให้บ้านยายดาแม่ต้นหยังก็
เสลียน
เชอรี่คือกันเหมือน
อยากกิน
มันไม่ใช่นะ
หืม คนละลูกกันแท้ปะ
ชิมเบิ้งมันบ่แม่น
เห็นไหม
มันไม่ใช่มันเป็นเนื้อแข็งๆเนี่ย
อันนี้อยากกินน้ำผึ้ง
เปรี้ยวด้วย บ่เอาลูกน้ำผึ้งบ่เอา วางไว้เดี๋ยวมันเขาเพิ่งตีแตก
อืม
กินอย่าง น้ำผึ้งก็กินเหรอลูก
อยากแบบอ่ะ กินห้างมัน
หืม กินยัง